เป็นไฟที่ผมเชื่อว่าหนุ่มๆหลายๆคนนี่ ใจจดใจจ่อครับอยากจะดูมวยคู่นี้ครับเป็นคู่มวยพิเศษครับที่จัดขึ้นนัดพิเศษด้วยครับโอ้นี่ไหว้ครูจนไฟดับเลยครับน้องแนทเกศรินครับหรือว่าเกศรินชัยเฉลิมพลครับ สาวสวยสาว สุดเซ็กซี่จากสระบุรีครับ วันนี้เจอกับคู่ชกอาร์มี่แม็กซิมครับ ประภัสราคงพนัสนะครับ อาชีพก็เป็นนางแบบสาวสุดเซ็กซี่หนึ่งคนครับดูครับคู่นี้จะต่อยกันในกติกามวยไทยครับ สองยกครับยกละหนึ่งนาทีครับพักห้านาทีครับแฟนมวยครับ เรทเปิดแรกๆนี่ แนทเกศรินต่อประมาณทักแปดหนึ่งเก้าหนึ่งครับก่อนชกครับ เดี๋ยวเรามา ดูเกมการชกของมวยคู่นี้กันครับ เป็นไฟที่หนุ่มๆจับตามองต่อยให้หนึ่งนาทีครับจับตาดูครับทั้งคู่จะออกอาวุธกันอย่างไรครับใส่เฮดการ์ดแล้วก็ใส่สนับแข้งด้วยครับ อามีขยับเป็นมวยขวาเหมือนกันครับเตะขวาหลุดครับหมัดโอ้โอ้โอ้ยหมัด แหมผมดูไม่ทันว่าออกอาวุธกันไปที่จุดไหนครับแฟนมวยช่วยดูหน่อยครับ <laughs> เตะขวาหลุดครับ แนทขยับขยับโกกออกกาดซ้ายออกด้วยครับเตะขวาเปิดครับแม่ เตียถือกันมาเนาะ <laughs> สิเบิดเวลาแล้วเอาใกล้ๆก็นั่นดู ขยับขยับขยับ ดูเหมือนแนทจะกาดซ้ายกาดขวาสาบหลอกไปเรื่อยครับขณะที่อาร์มี่เองนี่ก็ยัง footwork รอจังหวะเตะขวาครับแหม ส่วนสูงนี่อาร์มี่จะดูสูงกว่านิดนึงครับ เตะขวาปะทะแข้งกันครับวางขวาไปเตะขวาคืน โอ้โหดูว่าคู่นี้นี่แลกแข้งกันครับแล้วก็เตะสนับแข้งซะส่วนมากด้วยครับ หมัดยังไม่ค่อยจะออกครับดูครับ ออกหมัดให้เบิ้งจักบาทเนี่ยนะอาจารย์ <laughs> หมัดขวาเนี่ยนะโอ้โหแลกแข้งกันอย่างเดียวเลยครับดูครับเตะขวาไป ปลายยกแรกแล้วครับ จะหมดเวลาแล้วโอ้ยยังไม่ทันตีมัดกันอยู่หมดเวลาซ้ำโอ้โห เสียดายครับแม่ รอลุ้นกันต่อในยกที่สองช่วงพักให้นางครับนี่ครับต้องถอนเฮดการ์ดเพราะพักตั้งห้านาทีครับ ใครได้ติดตามผลงานครับของนางแบบสาวอาร์มี่แม็กซิมก็เธอเคยเป็น Miss Popular Vote ครับ Top สิบ แม็กซิมไทยแลนด์จากเวที Miss Maxim Thailand ปี สองพันสิบสี่ ครับ ส่วน แนทเกศรินนี่ ไม่ต้องพูดถึงครับผลงานมากมายครับ หลายคนทราบดีอยู่แล้วครับทั้งภาพยนตร์พิธีกรครับยกที่สองครับ เริ่มขึ้นวางแข้งขวาเริ่มจะออกหมัดกันเยอะขึ้นครับ มวยรองอย่างอาร์มี่นี่ขยับเดินเร็วขึ้นครับในยกนี้ครับ ยึกยึกยักยักเตะขวาสุยเอา อึบอึบโอ้โอ้ยนอ ใกล้ๆก็นั่นเนี่ยนะ โอ้ดูเชิงครับ แนทเกศรินมียึกยึกยักยักวางขวาไปครับแม่ คู่นี้นี่ แม่ ผมก็ พยายามที่จะ พากอาวุธอยู่ครับ แม่นี่ผมมาดูอาวุธมวยไทยจริงๆครับนี่คู่นี้ครับ แฟนมวย ดูอาวุธมวยแล้วใครอาวุธเข้าเป้ามากกว่ากันก็ให้คะแนนในใจ <laughs> ด้วยก็แล้วกันนะครับ เอาละฮะหมดยกซะแล้วโอ้โห ต่อยน้อยยกจนเกินไปครับน่าเสียดายจังเลยครับแฟนมวยครับ เอาละฮะก็ช่วงท้ายครับกรรมการประกาศคะแนนครับ กินกันไม่ลงครับคู่นี้เสมอกันไปครับแม่ คะแนนออก สิบเก้า ยี่สิบ ยี่สิบ สิบเก้า แล้วก็ สิบเก้า สิบเก้า ครับ ก็เป็นคู่มวยที่สะกดใจหนุ่มๆหลายคนครับนำพาให้แฟนมวยได้ชมคลิปกันครับขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมด้วยนะครับถ้าชื่นชอบข่าวสารวงการมวยต่างๆครับฝากกดติดตามช่อง YouTube บี เอ็ม Report Official ไว้ด้วยนะครับเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปครับคลิปนี้ลาไปแล้วสวัสดีครับ